สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับ ประจำวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคม 2022 นะครับผมก็คือวันฮาโลวีนนั่นเองครับหรือว่าวันปล่อยผีนะไม่ค่อยมีใครเรียกกันส่วนใหญ่เรียกแต่ฮาโลวีนฮาโลวีนจริงๆมันอีกชื่อหนึ่งว่าวันปล่อยผีครับผม โอเควันนี้เราจะมาปล่อยผี <laughs> ปล่อยกันมา3คู่ นะครับจริงๆตอนแรกจะเอาแค่2คู่2คู่จะเป็นชัดๆ2ทีมแต่ผมว่าวิไหนๆก็มาแล้ววิเคราะห์ให้หมดเลยดีกว่า นะจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะครับเริ่มจากคู่แรกครับลาลิก้าสเปนครับเป็นคู่ระหว่างเอลเช่กับเคตาเฟ่ วันนี้มาเสมอกันนะครับ ก็ชี้ไปที่เคตาเฟ่ดีกว่า ดูแล้วไม่แพ้กลับออกไปดีไม่ดีครับบุกชนะเอลเช่ <laughs> คือคู่นี้ไม่อยากคิดอะไรเยอะเลยคือพูดง่ายๆคือมั่ว นั่นเองนะครับก็คือต้องเลือกสักข้างหนึ่งนะก็ขอเลือกทีมเยือนแล้วกันเจ้าถิ่นเล่นในบ้านไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบเล่นไม่ดีแต่เก่งนอกบ้านเฉยชอบเล่นนอกบ้านดีเสมอบาเลนเซียได้ นะครับแต่เล่นในบ้านแพ้เรอัลมาดริดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีก็บ้าๆบอๆนะครับชี้ไปที่ทีมเยือนเคตาเฟ่ดีกว่าดูแล้วมีคะแนนแน่ไม่1ก็3คะแนนนะครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นเกาโชเซด้าครับเป็นคู่ระหว่าง มอนซ่ากับโบโลญญามอนซ่าซ่าจริงๆครับช่วงนี้ผลงานดีโดยรวมก็ถือว่าเป็นพลิกล็อกชนะยูเวนตุสมาด้วย นะครับแล้วก็บุกถล่มซามโดเรียด้วยนะครับบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา วันนี้เจอโบโลญญาเหนือกว่า 0.25 เซน เมสิตเอาชนะทีมเยือนอย่างโบโลญญาเลยนอกบ้านโบโลญญาไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ ดูเหมือนแบบไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ครับชี้ไปที่เจ้าถิ่นมอนซ่าดีกว่ายังไงก็ซ่าต่อเนื่อง นะครับยิ่งกว่าโซดาต้องมอนซ่าครับ ซ่าต่อเนื่องจริงๆนะครับคู่ที่3ครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่าง เวโรนากับโรม่านะครับโรม่าไปเยือนเวโรนาโอ้โห ยากนะ เพราะว่าเวโรนานี่หลังพิงฝามากๆแพ้มา6เกมติด นะครับแล้วก็เปลี่ยนกุนซือแล้วด้วยจากกาบิเอเล่ชอฟฟี่เป็นซาวาโตเล่บ็อกเคตินะครับก็เจอกับโชเซ่มูรินโญ่นะครับวันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นทางทีมเยือนครับโรม่าจะบุกชนะเวโรนาผมว่า2-1นะครับคือชนะแบบเสียวๆไม่ได้ถึงกับบุกถล่มเวโรนาอะไรมากมายแค่บุกไปเฉือนได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับ ทีมเยือนนะหมาป่าเหลืองแดงจาโลลอสซี่นะครับผม ก็ เหลืองแดงไงอาจจะโลเหลืองไงลอสซี่ลอสโซ่ก็แดงไงนะครับง่ายๆเลยแต่ก็เหลืองแดงข้างหลังเลยนะ โอเคไว้พบกัน ใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันพรุ่งนี้ครับเป็นคิวของ UCL Lab ก็ Daily Soccer อยู่ดีอะเนาะพรุ่งนี้เจอกันนะครับอย่าลืมนะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Toze Channel ด้วยนะครับ TOZECHANNEL ครับสะกดง่ายมากๆนะครับสะกดไม่ถูกก็ให้ไปสะกดให้ถูกให้ได้นะครับผมยังไงก็เจอกันสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บทำไมนะครับเป็นรูปภาพเฉยๆอ่ะโอเคครับผม